รอใครอะลูกหึมารอใครครับ สาวมาไหมวันเนี้ยฮะผู้สาวมาหาไหม มานั่งรอใคร โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลุยป่า <laughs> อย่าลุยป่าดอกไม้ค่อยเดิน เริ่มบานแล้ว ดอกไม้อย่าเผลออย่าเผลอ ดอกไม้บ้านนี้อย่าเผลอ มาซุ่มมาซุ่ม มาซุ่มฮะมาซุ่ม มาซุ่มใช่ไหมฮะ <laughs> มาดักนกหรือมาดักสาว ออสติน ออสตินมาดักอะไรครับหึไม่สนใจฮะ <laughs> ไม่สนใจฮะ <laughs> อย่ามาลุย อย่ามาลุยป่า อย่ามาลุยดอกไม้อีแม่แม่ล่ะหึหึมันกินไม่ได้นะไอ้เหลืองๆเนี่ยมันจ๋วยนะลูกมันจ๋วยรู้จักไหมมันจ๋วยหึมันจ๋วยนะครับ มันจ๋วยหึมาดักสาวใช่ไหมลมเย็นเย็นเข้าบ้านไหมว้ายบอกว่าอย่าลุยอย่าลุยไปแล้ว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 ไปดักนก ไปดักนก จะไปดักนกหรือจะไปตีกอล์ฟดมกลิ่นนะ ดมกลิ่นสำรวจ สำรวจรอบๆบ้าน <laughs> มีใครมาเยี่ยมมายามบ้างตอนกลางคืน ดมกลิ่นฮะ ดมกลิ่น บรรยากาศยามมื้อเช้าแบบโอ้ย ลมเย็นเย็น เย็นจนหนาว หนาว หนาวแบบหนาวระเยือก <laughs> ออสติน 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 ฮัลโหล ออสติน พูดแล้วยิง ไปแล้ว